สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ nuttakittaengthai นะครับในเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะแปลกตาไปนิดหน่อย เพราะว่าปกติผมจะเซ็ตผมแต่งตัวมาเรียบร้อย วันนี้เราอยู่ในลุคเสื้อกล้ามชิวๆแล้วก็ผมไม่เซ็ตเลยออกแนวจะหมาดๆด้วย เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในแนวของการ grooming นะครับ เนื่องจากใน ไอ จี นะครับได้ตั้ง story ไปเมื่อวันก่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่าใช้เซตสกินแคร์อะไรแต่งตัวยังไงเล่นเอ้ยชอบไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็นี่แหละทุกอย่างเนี่ยเก็บไว้ list ไว้หมดแล้วว่าจะเอามาทำเป็น YouTube นะครับนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ โดยวันนี้นะครับก็จะเอาหนึ่งใน question นะครับที่ผมเลือกมาจาก Story เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ กับคำถามนะครับที่มีว่ามีอยู่ว่า ช่วยรีวิวน้ำตบ lamer ให้ฟังหน่อย ช่วยรีวิวแล้วก็ทาให้ด้วยอ่ะสำหรับน้ำตบ lamer นะครับ ก่อนอื่นอ่ะผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละ เมื่อแบบประมาณน่าจะหลายเดือนก่อนนะครับ ช่วงที่ได้มาใหม่ๆ ก็เป็นช่วงที่เราอยู่ในช่วงล็อกดาวน์กักตัวกัน เออ ก็นั่นแหละ ได้ทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะมา remind กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับน้ำตบ lamer แล้ววันนี้ก็จะเจาะจงที่น้ำตบโดยเฉพาะตัวเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าน้ำตบเนี่ยเป็นหนึ่งในเซตที่ผมจะใช้เป็น daily use นะครับ คือใช้อยู่ทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นนะครับ โดยอันเนี้ยมันจะขาดไปไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะช่วยในการบำรุงผิวของผม แต่ว่ามันจะบำรุงยังไง แล้วก็ใช้ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังพร้อมๆกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราขอลุกไปหยิบมันมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งกลับมาแล้วเติมพลังกันนิดหนึ่ง <laughs> อ้าวกล้องไม่ชัด โอเคครับ ก็หยิบมาแล้วครับสำหรับตัวน้ำตบตัวนี้ หลายคนคงคุ้นเคยกันดีกับ The Treatment Lotion นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น The New นะครับ The New Concentrate ก็เป็นสูตรใหม่ของเขา แต่ว่าหลักๆเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า lamer เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือเขาพัฒนาสูตรนะครับ มาจากตัวสาหร่ายทะเลน้ำลึก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชูแล้วก็เป็นจุดเด่นของเขาเลย เออ เจ้าสาหร่ายเนี่ย โดยเรามาดู texture พร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือสภาพเย็นนิดนึงเพราะว่าชอบทำตกไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณครึ่งขวดนะครับ หลังจากใช้มาเอ่อประมาณหกเดือนได้แล้ว หกเจ็ด เดือนได้ เรียกว่าคุ้มมากๆเลย เพราะว่านี่คือใช้แบบทั้งวันทุกวัน แล้วก็เอ่อใช้ครั้งละประมาณ สามสี่หยด แต่ก็ยังอยู่ได้แบบนานมาก จริงๆแล้วน่าจะใช้ได้เป็นแบบปีเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับ คือเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย มันซึมเข้าหน้าไวมากๆ จริงๆ แล้วมันให้ความชุ่มชื้นได้ทันที ให้ดู อย่างที่บอกว่าเวลาผมใช้ผมจะใช้ประมาณสามหยดนะครับ เพราะว่ารูอันนี้มันแบบเจาะมาไม่ค่อยใหญ่มาก กับหน้าผู้ชายเนาะก็จะใช้เยอะนิดนึงผู้หญิงอาจจะแบบสองหยดนะครับ วิธีการใช้ของผมก็พอลงบนฝ่ามือแล้วผมก็ ปาดมันให้ทั่ว แล้วก็ใช้แบบแท็บเข้าไป มันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆคือแบบ ไม่ต้องใช้ความประณีตใดๆเลยแท็บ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 เข้าไป แล้วทิ้งไว้แป๊บเดียวเนี่ยก็คือ ซึมเข้าผิวหน้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ใครแบบอยู่ตรงเนี้ยถ้าทัชดูจะรู้เลยว่ามันแบบ หายเข้าไปแล้วอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นนะถ้าสมมติว่าเป็นช่วงเช้าเราก็ต่อด้วย เอ่อกันแดดหรือว่าซีรั่มอะไรก็ว่าไปนะครับหรือวันที่เราต้อง makeup เราก็สามารถ makeup ต่อจากหลังการบำรุงเลยอันนี้มันจะช่วยเปิดผิวใช่ไหมแล้วก็ทาครีมแล้วก็เอ่อกันแดดปุ๊บแล้วก็ makeup ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับง่ายมากแล้วส่วน เอ่อเซตตอนกลางคืนนะครับก็ของผมอาจจะเพิ่มตัวแบบ oil เข้ามานิดนึงอย่างที่บอกแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงแค่ตัวของ น้ำตบนะครับก็ประมาณนี้ครับง่ายมากง่ายมากจริงๆแล้วก็ ผมว่านะมันเหมาะกับเกือบทุกสภาพผิวแหละด้วยความง่ายของมันในการใช้ผิวมันอย่างผมเนี่ยก็ใช้แล้วไม่รู้สึกว่ามันมันแต่อย่างใดแล้วก็ใช้ง่าย แล้วก็ เออ จริงๆอ่ะวิธีการแท็บมันก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าใครจะไปประยุกต์จะทาก็ได้ตามสะดวกแต่แต่ด้วยด้วยชื่อของมันเป็นน้ำตบใช่ไหมผมก็เลยแบบใช้วิธี แท็บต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 บเอาก็ง่ายมากเลยครับประมาณนี้เลยแล้วก็ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังเวลาที่แบบเราไปเจอมลภาวะหรือว่าอย่างผมเองที่แบบต้องไปเจอเมคอัพในการทำงานในแต่ละครั้งเนี่ยคือบางครั้งแล้วก็เกิดอาการบ้างนะครับที่ เป็นอาการแพ้มีผลผื่นคันขึ้นบนผิวหน้าของเรานะครับคือสิ่งที่ผม happy ก็คือตัวนี้มัน มันเหมือนแบบช่วยบำรุงให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยแบบทำให้เซลล์ผิวของเราที่มันแบบแพ้อะไรเนี่ยมันกลับ มา มาเขาเรียกว่าอะไรเรียบเนียนเป็นปกติได้มันก็แบบ เออรู้สึกได้ว่ามันซ่อมแซมผิวเราได้ค่อนข้างแบบดีประมาณหนึ่งแล้วก็เอาไป mix กับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ครีมเอาไป mix กับโลชั่นเอาไป mix กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้ง่ายนะครับก็นี่เป็นวิธี tap ของผมนะครับค่อนข้างจะสั้นอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันในคลิปหน้าดีกว่าแบบ full stream เลยเป็นแบบ เซตเช้ากับเซตเย็นเลยดีกว่า ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวน้ำตบ <laughs> สั้นมากจริงๆโอเคก็ฝากติดตามคุณด้วยนะครับสำหรับ Channel YouTube นะครับตัว Instagram หรือว่า Facebook Page นะครับก็จะประมาณนี้เราก็จะมาพูดถึงการดูแลตัวเองการแต่งตัวการท่องเที่ยวนะครับอ่าแต่ละ Channel ก็จะมีความแตกต่างของคอนเทนต์กันไปก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบเพื่อนใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ